ใส่กล้วยที่เลยเนาะอีหยังนะ สวัสดีครับ ยังไม่เสร็จ ช้านะ คือบ่ใส่กล้วย สมอ อุ้ยสมอหมากโดกเด้อนี่ครับ สมอเทศ ตกหนึ่ง สี่จังหวะสอบตกเมื่อวานนี่ แพ้รอบคัดเลือก ไปเกี่ยวข้าว ให้ไปเกี่ยวข้าว <laughs> อดีตพนักงานพะโลงเพิ่น สมออันบักคำป้อมบ่เป็นหมากเนาะ สมอเป็นคูปี อืมเครื่องเทิงอ่ะบอนบอนบอนต้นบักข้อบ่นะ ตะคอบ่หรือตะหยัง
บ่มีเวลา เอาตัว
ติดตึม
เอาเป็นเอาตายปานนั้น
ติดหรือเปล่า
ตักน้ำหดตั้งแต่ปลูกที่แรกคือนี้ บ่อืม ตักนี่ครับตอน ยังบ่ถึงเจ็ดปีนะครับ ไปมาใหม่ มีดอกมีปี
อืม หมดติดครับ เป็นสั้น makita สิบกว่าปีละ สิบห้าปีละเครื่องนะ อืม wasabi wasabi โอ้ย หลีกไหมติ๊กหลีกไหม ลูกสวงขาดได้นะ เปิดสวิตช์เปิดสวิตช์ Makita ปะทะ wasabi เสือเตี้ย ครับพี่น้องฝากรับชมหน่อยเด้อครับผม ครับสวนโคกนาหนองหินครับผม บ้านคุณภูมิอำเภอวานรนิวาสครับผม ของช่ออ้น <laughs> สวนช่ออ้น โอ้โอ้ย อันตรายครับอันนี้ อันตรายอันตรายครับผม เอา เสือเตี้ย ครับผมฝากรับชมหน่อยเด้อครับผมเด้อครับผมเครื่องตัดหญ้า อ๋อ wasabi นะครับ ปะทะ makita ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมนะฝากรับชมรับฟังด้วยเด้อครับพี่น้อง ผม ไปแล้ว สวัสดีครับ